หัวข้อ 9.10 ครับไฮเปอร์โบลา หัวข้อกอไก่ครับนิยาม ไฮเปอร์โบลาคือเซตของจุดทุกจุดบนระนาบ ซึ่งผลต่างของระยะ จากจุดใดๆในเซตนี้ ไปยังจุดคงที่ที่เรียกว่าจุดโฟกัสนะครับนะ2จุดครับ ผลต่างของระยะ2จุดเนี่ยเท่ากับค่าคงตัวเสมอ นะครับนะ ลักษณะนี้นะครับเราลองดูกัน หน้าตาของไฮเปอร์โบลาเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับนะคล้ายๆอย่างนี้ สมมุตินี่แกน y นี่แกน x มีจุดโฟกัสอยู่บริเวณนี้ครับ f1 กับ f2 นะครับ f2 สมมุติว่าเราเลือกจุดใดๆบนไฮเปอร์โบลาขึ้นมา ระยะทางจากจุดนี้ นะครับจุดนี้มายังจุดนี้ กับจุดนี้ไปยังจุดนี้ สมมุตินี่เป็น x นี่เป็น y เขาบอกว่า x ลบ y นะครับนะเท่ากับค่าคงตัวนะครับเสมอ ซึ่งค่าคงตัวนี้นะครับนะเราต้องมาดูกันว่าคืออะไร นะครับคืออะไร ก่อนจะมาดูว่ามันคืออะไรเรามาดูจุดต่างๆของไฮเปอร์โบลาก่อน สมมุติผมยกไฮเปอร์โบลาอันหนึ่งขึ้นมาลักษณะนี้ครับ จุดนี้คือจุดโฟกัสสมมุติว่าเป็น f1 จุดนี้โฟกัส f2 ตัวนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางเหมือนเดิมสมมุติว่าแกน y กับแกน x นะครับนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ระยะจากจุดศูนย์กลางไปยังโฟกัสเรียกระยะ c นะครับเรียกระยะ c ระยะจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดนะครับนะตัวนี้คือจุดยอด ระยะนี้เรียกระยะ a นะครับเรียกระยะ a นะครับนะ มีเส้นนะครับลักษณะนี้ครับ เขาเรียกว่าเส้น asymptote นะครับนะ ก็คือตัวไฮเปอร์โบลาจะไปในแนวเดียวกับเส้นนี้นะครับนะ แกนนี้เวลาตีออกมานะครับตีออกมานะครับนะตัดกันตีออกมานะครับตีออกมาลักษณะนี้ ตีตรงๆลงมานะครับระยะนี้เรียกว่าระยะ B โดยระยะ A เนี่ยนะครับตั้งแต่จุดยอดถึงจุดยอดนะครับหรือ 2A ตัวนี้ นะครับเขาเรียกว่าความยาว แกนตามขวางนะครับแกนตามขวาง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับวงรีก็คือแกน A ส่วนระยะ 2B ตรงนี้นะครับนี่ B นี่ B 2B เขาเรียกว่าความยาวแกนสังยุคนะครับแกนสังยุคต้องจำชื่อให้ได้ นะครับแกนสังยุค ในกรณีนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า 2A ก็คือแกนตามขวางความยาวแกนตามขวาง